ขึ้นไปเซียนหก ต้องไปทำของใหม่ไม่เอา
เฮ้ยขึ้นไปเซียนหกเลยเนี่ย
จะขึ้นจริงจังปะเนี่ย นะ
เออ
จะได้หาตัวเซียนหก
เซียนรอเซียนเจ็ดเข้านั่นแหละ รอเซียนเจ็ดเข้า ค่อยขึ้นได้
เอาไว้คือตีเลยดิ
ถึงกันเหรอมันจะเข้าแล้วเนี่ย อีก4 เดือนเข้าไทย4-5 เดือนอะผมว่าเพราะสงกรานต์แน่นอนเลยผมว่านะ
เฮ้ยลืมไอ้นี่วะ
ลืมบัฟรักให้ตัวเอง
ของจะอันนี้เลย120
120อ่ะ ได้ไปละ ของไอ้เน็กอะไม่มี110
ไม่มี110ใช่
จะหมดแล้วเนี่ยหายแล้ว
ลืมยาระเบิดอีกแล้วกู ไม่น่าทำเลยยาระเบิดลืมอีกแล้ว
จำก็ได้
อืม
ให้เลทกับมันนิดนึงใช่ไหม
เลทกับมันนิดนึงด้วย
ไป
ปิดแอนตี้เรา
เอ้ย
มาตีดิข้างนอกเนี่ยพิษตั้งหลายตัว
ล่วงไปดิ
มีอยู่เนี่ย
โอ้
ล่วงเลย
นึกว่าไม่ตี
เอ้ยมันทำไมยืน
โอ้ยถอกเลยนะ
โอ้โหไม่มีใครแก้ของ
ไอ้ลำโพงมันทำไมยืนนิ่ง ปั๊บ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 ล่วงไปดิล่วงไปดิ เอา เอามัดมาดิมัดอะ มัดมาดิ คันมาดิเอาเป็นไงล่ะ เอ้ย ธนูยิงฟรีเออ
เดี๋ยวนะปิดแอนตี้ไวรัสยังวะ
ฟาดไป เฮ้ย
ปิดแล้วนี่หว่า
เฮ้ย แตก แตกไปดิเอาเอาเอาตีกูไม่ตาย อืม ไงบอยมันใกล้หลุดยัง
ปิดแล้วปิดแล้วเน็ก
ไหลจออยู่ ไปไป ฟาดไปล่วงไปเอา ฟาดไปเอาไม่โดนเอาหันก่อนดีกว่ากูหันไปดิ40,000เอาดิเอารีบตามอย่างมัน
ใช่สิครับมันเอากูนี่ครับ ไอ้น้อง
เอา เอ้ย ออกพอดีแต่ก่อนวะนี่นะ
คิด
เออ
โคตรเบาพิษ 5,000
เห็นไหมอืม
อ๋อกูลืมกดช็อปกูว่าแล้วทำไมพิษกูเบาไอ้เหี้ย
อืมที่ล่วงบ่อยๆก็ไม่แปลกหรอกถ้างั้นอะอืมไปละโอ้โหโดนฮันสับมาสองตัว จะเป็นรอดเหรอไม่โดนตัวหนึ่งก็ต้องโดนตัวหนึ่งแหละ
เอาปั้นเอาปั้นเอาปั้น ปั้นมันตีปั้นเราอยู่
ไอ้บ้าบอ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 เป๊ะวุบล่วงไป 31,000
นี่ไงมึงแก้ auto แก้ auto แก้
เออ
auto ต้องโดนกู
เออไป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  ฟาดโอ้โหเอาวะ ฟาดเอามันวะเฮ้ยเฮ้ยไอ้คุยเล่นกลางว่ะเอ้ยโดน39,000อับโซลุตเหรออับโซลุตบินไปสาม23เอ้าบ้าบอบ้าบอโอ้โห50,000เลยเชียร์ดาเมจแม่ง โดนเลือดกูไปเยอะเลย
ไม่ทำไมวันนี้มันหน่วงหน่วงวะ หน่วงไหม กระตุกกระตุกอะ
ไม่หน่วงอะได้อยู่ได้อยู่วันนี้ได้อยู่ ได้อยู่วันนี้ เอ้าธนูยิงฟรีธนูยิงฟรีเหรอวอดก้าวอดก้ากูบินกูล่วง ล่วง ล่วง ล่วงไปดิเอาปรสิตออฟล่วงไปดิเออนั่นแหละมายืนกับกูมันเป็นไงล่ะกูใส่อมตะ
มาแล้วเน็ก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 
มาแล้ววิ่งหนีกูหมดเลยมาแล้ว
อืม
เหมือนโดนทิ้ง
เออ เลยเฮ้ยแดงหมดแดงหมดว่ะ
ทิ้งให้อยู่คนเดียว
โอ้ อ้าวเอามาตะออกเอาไปเป้ผมตายผมก็ไปเอาแดงแล้วเอาเป้เออไอเป็น
ล่วงก่อนนะเด
ไอโนโฮไก่ตอก้แตกว่ะ
เอ้ยโนไก่เฉย
อืม39
เอาแดงเอาแดงเอาแดง
เอ้ย ยังไม่ตายอะ <laughs> ยังไม่ตายเลย
มาละบอยยิงยิงยิงบอย
โอ้ ย โอ้โหไอ้บาบอสคุณกูตายพี่ บาบอโอ้โหสวยกูแตกแล้ว เพื่อเปก็ล่วงไปตามตามมันวะเอาวะ
อืม
กลับไปทำแดงแป๊บ
ไปเลย
เฮ้ยบาบอก
เอาบาบอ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 เอ้ย
บาบอกมัน
บอยไปยิงตัวตีไก่โอ้โหไก่ไก่กูบินเลย หมอกูบินวับ
ไก่กูบิน
โดน100,000ไงบางอะ โดนอีกอะ
ไก่กูบินด้วย
หมอ
บ้าบออีกตัว เอาดิไอสัตว์
ไก่ เอาเข้าหมอเข้าหมอ
เอาดิ เอาดิ
เอาหมอไว้ฝั่งนี้อ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอยู่เหมือนเดิม
อ้าวโดนสะท้อนตายอ่ะบ้าบอเมื่อกี้อ้าวโดนสะท้อนอีกแล้วเหรอหรือว่าใครยิงวะ
โดนหมด 12 พอดีว่ะ
อ้าวอ้าวอะไรอะตี12ก็แตกดิโดนแต่เอาโอ้ยตีหมอผมไม่ตายหรอกไอ้นี่เลย ไอ้เฮียตีหมอผมไม่ตายตีหมอเป้อะดิ ตายเอาหมอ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 ไอ้แดงละ
แดงยัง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 
ยัง
แดงละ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 
เอาเกิดอีกรอบแล้วเกิดอีกรอบแล้ว
ไปแล้ว ไป เฮ้ยกลางทำไมมันจังวะ มันกันจังเลยโอ้โหติด12ว้ายโอ้โห เอาวะเฮ้ยรอบนี้ทำไมมันจังวะ
โอ้บวก 12เหมือนกันกูก็
เดี๋ยว ผมวิ่งไป12ขึ้นหัวเลยผมอะ
เดี๋ยวรอเกิดพร้อมกันเดี๋ยวรอเกิดพร้อมกันเดี๋ยวรอเกิดพร้อมกัน
บอกไหน
เอา เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
แก้อยู่เน็ก
ฟาดมันฟาดมัน
แก้อยู่เน็ก
ฟาดมัน เอ้ย ฟาดให้แล้วฟาดให้แล้วโอ้โหโดนหันหมุน
ผิดแล้วผิดแล้ว ผิด อีก
Subscribe to White Knight Music and always remember, White Knight has only the best cloud-based music.
แตกแล้ว เอาแล้ว ก็มาดูไป โอ้ยพบ
เนี่ย12ล็อกขาอีก
เดี๋ยว ไอ้อีกที่ก็บ้านะเดี๋ยวนี้ชัดชิสบุกจ้ะเนี่ย มามันปั๊บ ปั๊บ
เป้อยู่ตรงไหนวะ
ตรงกลาง ตายแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ตายแล้วตรงกลาง
มา
มันอยู่
มาแล้ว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 
หน้าปั้นเราอะ ปาพิษให้
เอาโอ้โหบอยยิงล่วงหมดเลยวะ
ผมเพิ่งตาย
สามเรียงกันเลยเมื่อกี้หน้ากระดานเลย หมัดล่วงไปดิเออล่วงไป ล่วงไปดิเอาเป้พิษดิเป้
กองกองกองตรงกองตรงกอง
นินเป้ กองกองกองอยู่ อ่า เฮ้ยเฮ้ยหมัดมันเข้ามาเอาอย่าเพิ่งวิ่งไปตามไม่ทัน
มันทำแดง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 
วิ่งตามไม่ทันรอก่อน บ้าบอเหรอ บ้าบอเหรอ แตกไปดิเอาวิ่ง มันแตกแล้ว
ทำไมไม่ต้องเกิดหมอมันในบ้าน
ยิงไปยิงไปยิงไปนู่นนู่นนู่นหมอฝั่งนู้นหมอฝั่งนู้น เอาไอ้บ้าบอบ้าบอบ้าบอ โอ้โหแตกก่อนว่ะ
ไอ้ลูกแก้วกูหมดตอนไหนวะไอ้สัตว์ตอนเกิดเมื่อกี้ยังมีแก้วอยู่เลย สหายหมดนะ
สหายหมดสหายหมด
มันวิ่งเข้าบ้านแล้วนั่น
ไม่มันไม่มีใคร เออเสริม damage เลยอะ
เอ้ยมีเต็มอยู่ ฟาดไปเอ้า โอ้โหโดนฮันคูณที่แตกไม่ใช่แตกอะไรนะแตกฮัน
ในบ้าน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 เยอะในบ้านเยอะในบ้านเยอะเกิดในบ้านก่อน
ดีอยู่
นะ
บ้าบอ
คูณไปแล้ว
ตาทุลังอ่ะ
ดันทนลัง ไปเลยขวามือ
ดันเลย ดันเลย
เดี๋ยวเกิดหมอให้อีกรอบ
บ้าบอมา
เน็กเน็กเน็ก
บ้าบอบ้าบอเหรอบ้าบอเหรอ ผมโดดโดดโดดขึ้นไปล่วงหมดเป๊ะล่วงหมดเป๊ะล่วงหมดล่วงหมด
ผิดแล้ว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 ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เออแตกใจ เอามาตะออกพอดีเลยเมื่อกี้เกือบตายเดี๋ยว
เอาเกิดหมอซ้ำให้เกิดหมอซ้ำให้
เออ เล่นไปเล่นป๊าป๊าเข้ามา บินแล้วเป้บินแล้วบินยังไงก็แตก เอาแม่ทัพแม่ทัพมันแม่ทัพมัน
สวย
แม่ทัพมันบาบอบาบอบาบอล่วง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 
โดนพิษอยู่โดนพิษอยู่
โอ้โหโดนผมแตกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะอะไรฮะ มึงนี่เธอก็จะเกิด ขับรถสู้ใช่
ไม่มีแก้วว่ะ
เราสมันเกสเรามันเกสสู้ใช่
ถมเข้าบ้านนะถมเข้าบ้าน
พุทจิละพุทพุท พุทพุทพุท
ไปโดนโถมอ่ะ
ไป
ผิดแล้วนิ้วยิง
ไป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  เอ้ยแดงไม่มีไหม ไม่ได้เล่นแดงแล้ว
โอ้บวก12ไอ้ห่าเอ้ย หมอในบ้าน3ตัวไม่แดงได้ไงมันยืนหิวตั้งนานละ
เมื่อกี้ลูกเข้าห้องน้ำต้องวิ่งไปเนี่ย
เออก็นั่นแหละ
ไม่ได้กดเกิดปะแดงละ มา
มา
แดงละแดงละแดงละ
ออกมาออกมา
ออกมาละ บินไปละ บินไปละไอ้คุยวิ่งกลับเหรอ ไอ้ดันทุลังเหรอดันทุลังเหรอ
เน็กแก้แล้วเน็ก
มึงมีนินกับนินกู
แก้ซ้ำอีกทีแก้เองแก้เองแก้เองอีกที
นินมึงกับนินกูไอ้ดีต่อกันเอาแตกเลย โอ้ยไม่ทัน เมื่อกี้ไม่รอด เอาวะนินมันกับนินเราคนละแบบกันแล้ว ขนาดนินมันเต็มอยู่นะเมื่อกี้ตรงกรอบเมื่อกี้ บินไปดีล่วงไป เดี๋ยวก็มาอ้าง12 13อีก
ตี 12 เหี้ย
อ๋อ แตกไปดิ เอาติดอมตะว่ะเอามตะว่ะเฮ้ยผมรอดออกไปเจ็บเยอะที่ผายโอ้บานว่ะ เห็นไหมก่อนผมจะล่วงโอ้โห เฮ้ยมันเข้าบ้านไอ้คุยเข้าบ้านวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายไหมเอามาเอามา
ตายแล้วตายแล้ว
นะเอามา
เข้ามาแล้วโอ้โหออกมาก็บวก12ใส่กูเลยไอ้เหี้ย
โอเค สวย
12เหมือนกันโอ้โหตาย
หมอมาหมอมาหมอมา
กูวิ่งออกมากูก็โดน62เลยเฮียส้นตีนหมาชิบหาย
ล่วงไปหมดเลย
เข้าบ้านเข้าบ้านเกิดในบ้านเกิดในบ้าน
โอ้โหแต่ก่อน
แดงยังแดงยัง
เอาวะ
ยังเลยยังไม่ทำเลย
โอเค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 แป๊บนึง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 เดี๋ยวเกิดให้
ผมแดงอยู่ผมแดงอยู่
ผิดแล้วเน็ก ผิดซ้ำเน็ก
เออ
ผิด
สวย
ผิดอีก
สวย
ผิดอีก
สวย
ผิดอีกรอบ
สวย ไอ้เหี้ยกูติด12ไอ้เหี้ย ติด12
เดี๋ยวเกิดหมอให้เกิดหมอเกิดหมอเกิดหมอแล้วเกิดหมอแล้วเกิดหมอแล้ว
มี ติดโอกาสตี damage ไปแล้วนะแต่ติด12
เกิดหมอให้เพื่อนหน่อยเกิดหมอให้เพื่อนหน่อยใครตายเกิดหมอให้เพื่อนหน่อย
ตายแล้วได้ได้ได้ เออแป๊บนึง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 เออแตกละไปเกิดมาให้ละไป
มันวิ่งเข้ามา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 เกิดในบ้าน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 
ล็อก ใช่ใช่ในบ้าน
พิษ ไอ้บัง
มาแล้ว
อ่ะ
มาแล้วล่ะ
เกิดข้างนอกได้มั้งแค่นี้ไป
เกิดนอกเลยเกิดนอกเลยเกิดนอกเลย
มา
วิ่งไปไหนวะเน็ก
มาแล้วมาแล้วบ้าบอบ้าบอ
เฮ้ยมันวิ่งตามตูดทีมงานเราเราก็ไอ้นั่นไอ้โนโฮ โบตอกหน้ายุบ ผมก็เลยมาช่วยน่ะ เอาแล้วเป้เอาแล้วเป้เอาแล้วเป้โอ้ยลวกลวกลวกกูแก้ลวก
เอาบอย
ติดพิษ
ไป
ไม่ตรงกลางมี
อ๋ออะไรเหรอ
เน็กวิ่งไปผมก็ต้องตามมาดิ
บ้าบอบ้าบอ
อ่ะมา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 
พิษละ พิง
มันอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมเพราะมันทำแดงเพราะมันทำแดงเพราะมันทำแดง
กระบี่
มันทำแดง
โนโฮโนโฮในบ้าน
เออไปโอ้โหได้อยู่ว่ะได้หนึ่งว่ะ
สวยสวยเฟิร์ส
ไป ไปทำแดงก่อนทำแดงก่อนแดงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายละ
มาขวาโอเค
เฮ้ยสวยเฟิร์สสวยล็อกต้นบันไดแล้วล่ะ
ไม่มีหลุดอะ ทำมาตัวเดียวนะ
มันโถมมันโถมมามันโถมมามันโถมมา
มาเลยรออยู่รอ
เน็กเน็กถอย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 
มันไม่กี่ ถอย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 เอาแดงก่อน
ไม่คือ ให้ถอยให้เล่นให้เล่นถอยกลับเข้าในบ้านนะเกิดนอกถอยเข้าในบ้านนะ
นั่นแหละ
เอา เฟิร์สสวย
ผมอยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยบ่ตาย
ผิดแล้วผิดแล้ว
สวยสวย
ไว้
ออกมาออกมาออกมา
ดันทุลังไปไหนอะปะมาแล้ว
ลำโพง
กูบินแล้วกูบินแล้วเอา บินแล้วบินแล้ว บินแล้วบินแล้วโอ้ยติด12โอ้โห
โอ้โหนัว
โดนไปดิไอ้สัตว์
บ้านใหญ่แม่งนัวจัด
เกิดข้างนอกแล้ววิ่งกลับหลัง
ไม่ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เออ มา
ทำไมกูไม่พิษวะไอสัตว์
ล่วงไปเลย
สวยเฟิร์ส
อุ้ย
ล่วงไปดิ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 พวกมึงอ่ะเอากูยืนรอดว่ะเอาดิ
อ่า
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยบั๊กอีกแล้วไอ้เหี้ย
มึงมาแค่นั้นกูตับรอ
เกมส้นตีนหมาเอ้
เป็นไงล่ะ
ย
พักนี่คืออะไรหลุดเหรอ
เฟิร์สบอกว่า
ไม่มันถอยหลังมันถอยหลัง
ทำไมมันนะ เอาว่ะเฟิร์สผมรู้ผมรอดว่ะเฟิร์ส
รอดสิทั้งหลังเขากดแก้ให้อ่ะ
ผมร่วงว่ะผมร่วง แค่ผมรอด
เอาล่วงล่วงเลยไงล่ะล่วงเรารอด เออวะ บินอีกล่วงล่วงไปดิ
มาอีกดิ ออกมาเยอะๆดิ
เอาล่วงไปดิล่วงไปดิ
เฮ้ยเราจะ
เอาเลยวะ
สองลุมสามลุมสี่ไม่ได้นะเน็ก นะ
เอา เออมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหแตกแล้วเงินนานไว้แล้วเรา
มันจะสองลุมสามลุมสี่ไม่ได้นะ
เออไร้ค่าแม่งมาว่ะ
ไม่คิดเข้า
เอ้ยมันเลย อย่างน้อยสกอร์ก็ไม่ไก่วะเอาวะ
ไม่ไก่สิกูตาม
เอามากะออกรัวๆเลยอะ
support ทุกอย่าง โอ้โหไอ้เน็กอยู่ตรงไหนพิษอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไร้ค่ามัน เกือบได้เหรียญทอง